สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า นี่ วันนี้ ขุดต้นยอ ยอป่านะครับผม นี่ถาง เดี๋ยวล้อม เหมือนเดิม ทีมงานคุณภาพ นี่ครับ วันนี้ได้เพิ่มไม้หนึ่งครับ ได้มือโปร มือโปรลิชแนล นี่ครับ วันนี้คิดว่าเป็นไงน้าลอง
อะ
มองสถานการณ์หน้างานเป็นไง สบายไง
สบาย เนี่ย
<laughs> สบายสบายครับ นี่ครับ นี่ได้น้ำมาช่วยอีกหนึ่งคนครับผม มือฉมังครับ ไอ้นู้นมือโป โปดิน นี่มือฉมังครับ ยังไงสั้นได้หน่อย
แต่ก่อนจะจบกวาดแต่หน้าใบไม้ก่อนอย่าอย่าให้จบขึ้น
โอเค
อย่าให้จบจนรู้
นี่ครับ
ไม่ต้องรีบกวาดไปเรื่อยๆ
ทำอย่างกับคนอะไรนะ
ทำให้เหมือน
สโลแกนสโลแกนทำอย่างกับคน คนอะไร
ทำให้เหมือนคนขี้เกียจ
นี่
ดึงดังไม่ได้
นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยว ให้ชมขั้นตอนต่อไปครับผม นี่เริ่มวาด เขาเรียกวาดตุ้มครับ แต่ดูทรงดินแล้วทรงดิน
แข็งมาก
น่าจะหมู หมูกระดูกครับวันนี้
แข็งมาก
ครับ
ตัวนี้ไม่
วาดองค์ทรงเครื่องครับผม
ตัวนี้ไม่ใช่สีเกตนะสีนคร ไอ้สีนครอืม
วันนี้
สีเหมือนกัน
อันนี้มันยอพักสาบเนี่ยพอใช่ไหม ฮะ
เป็นรักษาไปเขาก็ดีสิ
เนี่ย
ไม่ใช่
เริ่มแล้วครับ
อีกเข้าได้
ลอง
เดือดร้อน
ลอง
ตอนนี้ก็ ขุดไปถึง ชั้น
เขา
ชั้นดิน
เขาเห็นนี่ เอาเท่าไหร่ดีนะ ไม่
เจอรากเขาแล้วไง
ถามราคาเขาอยู่ขายอยู่
แม่ เซียนบอกเจอรากเขาแล้วครับผม
สามพันได้
เดือดละ
เออไม่
ประมาณนั้นแหละ
ตรงนี้ก็มานี่ครับ นี่ครับ
น้ำท่วมยังมันสร้างมาถมนะ
นี่ใกล้จะแล้วแล้วนะครับผม ถ้าอีกหน่อยก็รัดตุ้มแล้วครับผม มาดูกันครับ ท่านใดดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม คลิปนี้ นี่ครับพระเอกช่องผมครับผม เยี่ยม เยี่ยมดู ลอง
เยี่ยม
นี่
เยี่ยม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับผม กับช่องน้อยๆครับเขยอีสาน Channel ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวหุ้มตุ้มจะถ่ายให้ดูใหม่ครับ